ดูครับเทียบสัดส่วนโอ้โหธีรพงศ์ต่อส่วนสูงให้23เซนติเมตรครับ แขนยาวจริงๆครับโมฮัมเหม็ด โอ้โหแกเดินสาวเป็นมวยสากลเลยครับ
โอ้ทั้งจ้วงทั้งเตะทั้งต่อยเลยครับมาแล้วครับครบสูตร ตกใจไหมครับธีรพงศ์ครับไม่ตกใจก็ต้องโต้ครับ
โอ้แต่นิ่งครับเก๋าครับดูครับ อ้าว แกสับล่างอย่างเดียวเลยครับธีรพงศ์ครับ นี่ครับเล่นลำตัวกับฐานล่างครับรู้ว่าต่อยหน้าเนี่ยยากครับ
โอ้โหเตะทีนึงนี่มีสิทธิ์ถึงก้านคอเลยนะครับเอฮาริลี่
นี่ครับดูครับ สับฐานล่างไปเรื่อยๆครับ
เอาละครับมาแล้วครับซ้ายของธีรพงศ์
ชักจะเริ่มช้าลงแล้วครับโมฮัมเหม็ดครับ โอ้
โอ้โหตีแทบจะถึงหน้าครับเอฮาริลี่
โห นี่ครับธีรพงศ์เริ่มสับ
โอ้โหต่อยกดลงมานี่มันง่ายกว่าต่อยงัดขึ้นไปนะครับ
นี่ครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับ โจมตีที่ขาดีกว่าครับธีรพงศ์ โอ้ชะงักไปเลยครับโมฮัมเหม็ดเอลฮาริลี
เล็งอยู่ครับธีรพงศ์ ดึงผ่านได้ครับลูกนี้ หวดสูงบ้าง
หวดล่างบ้างโอ้หมัดนี้บล็อกได้หมดแล้วนะครับธีรพงศ์
โอ้โหฟันยาเริ่มครับปากแล้วครับเอลฮาริลี่ ต่อยไม่เข้าเป้าแล้วมันออกแรงเยอะเลยครับ
อ้าวโดนแล้วครับ
โดนบ้างเอ้า
โอ้นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเก๋าครับ ไม่ตกใจครับค่อยๆละเลียดมาครับธีรพงศ์
เดินเบียดเข้าไปหาครับธีรพงศ์ครับ
เริ่มจะเห็นอาวุธของโมฮัมเหม็ดแล้วครับ อุ้ยตัดลำตัว
โอ้หมัดเบาลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเอฮาริลี่ เอา เจอฮุกซ้ายเหมือนกันครับ
อ่ะ แหม่หมัดแรกกับแข้งครับ โอ้ อย่างเน้นโจมตีที่บริเวณต้นขาครับธีรพงศ์
เจาะไปที่เดิมครับบริเวณฐานหน้าฐานล่าง โอ้แต่หมัดแรงครับช่วงต้นยกครับหมัดนี่น่ากลัวครับ โอ้โหเตะไม่เลี้ยงจริงๆ
โอ้โห ชักจะเริ่มย่อแล้วครับ <laughs> กัดฟันโอ้ย
โอ้เหมือนมีเลือดกำเดาซึมๆเลยครับ โมฮัมเหม็ด
ไม่น่าจะซึมแล้วครับ น่าจะไหลแล้วครับ
โอ้โหนั่นแหละครับ แม่กระชอกออกมาแล้วครับ เริ่มจะนิ่งครับเริ่มคิดได้ทำไม่ได้แล้วครับ
โอ้
พอขยับนี่เวทพินโยนี่หวดเอาหวดเอาเลย
โหระดับซื้อแปะเก่าจริงๆครับรู้จังหวะครับ แม่แกไม่เร่งช่วงแรกครับนี่ครับอ้าวโมฮัมเหม็ดยังไงครับ ชักจะนิ่งครับ จิ้มซ้ายลำตัว
เตะ
แม่หลุดอีก เอา
โอ้โห
โอ้ย
แม่ต้องบอกว่าเสียรังวัดเสียจังหวะไปหมดเลยครับเอลฮาลิลี่ พยายามดูอยู่ข้างเชือกนะครับ จิ้มลำตัว โอ้โหดึงจังหวะต่อยสวยครับ
โอ้โห โอ้ไม่ได้โดนกระจับนะครับอ้าว
อ้าวยังไงครับแม่หันข้างครับ
ยังไงครับโอ้ย จะอยู่ไหวไหมครับ กัดฟันอย่างเดียวช่วยอะไรไม่ได้ครับโมฮัมเหม็ด
โอ้โหสวนมาก็ไม่โดนครับ มันเจ็บมันชาไปหมดเลยครับ โอ้โยนเข่าห่างเป็นวาศอกก็ห่างเป็นวาครับ
แต่อันนี้ไม่ห่างครับดูครับ โอ้ง้างทีนี้สะดุ้งโหยงเลยครับ จิ้มซ้ายลำตัวครับ แล้วก็เตะไปที่บริเวณขาซ้ายพับในครับ โอ้เตะมันจริงครับธีรพงษ์เวชพิญโยครับ
โอ้โหเตะสูงก็มีครับแหม ไม่ได้มีเตะเฉพาะด้านล่างครับ รับบริการทั่วร่างกาย
โอ้ดูขาครับ
โอ้นี่ขนาดโปะวัสลินมาแล้วนะครับ
โอ้โหเราจะนั่งกันยังไงล่ะครับทีนี้ครับ โมฮัมเหม็ดยังมีแรงสาวครับ เห็นหมดแล้วครับออกอาวุธไรมาธีรพงษ์แก ดึงหลบได้หมดครับ
ขยับจะออกยังไม่ออกครับ
เลยครับคู่นี้
แม่ก็ต่อยสบายใจเลยครับแบบนี้ครับ สำหรับธีรพงษ์เวชพิญโยมวยไทย
ซ้ายขึ้นบนครับ
แม่คนเห็นตอนแรกก็คงคิดว่า โมฮัมเหม็ดเอฮาลิลี่นี่จะไล่ถล่มธีรพงษ์เลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับแม่หนังมันฉายกลับกันครับ
โอ้คนละเรื่องละราวเลยครับ ภาษากายนี่โอ้โห โมฮัมเหม็ดนี่ โดนอีกแล้วครับ
ลูกนี้ครับเสียหลักครับไม่มีอะไร
<laughs> เขินนิดหน่อยครับ อ่ะดูครับธีรพงศ์จะขึ้นบนหรือลงล่างครับโอ้
โอ้โห แหมไม่อยากจะลุกเลยครับ
กรรมการก็ยังไม่นับครับวิทลิแสงอรุณครับยังให้โอกาสครับ เตะหวดไปที่ต้นขาดูครับขาขวาขยโยกแล้วครับ โอ้ชักจะเดินไม่เป็นทรงแล้วครับโมฮัมเหม็ดเอลฮาริลี
โอ้โหวันพรุ่งนี้นี่ลำบากเพื่อนร่วมห้องรูมเมทแล้วนะครับ น่าจะต้องช่วยพยุงไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำแล้วครับ เดินไม่น่าจะไหว
นี่ครับแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าลักษณะการก้าวเท้าการสืบเท้านี่ ไม่เป็นไปตามธรรมชาติครับดูครับกระย่องกระแย่งครับ ก็พิษจากแข้งของธีรพงษ์เวชพินโยมวยไทยเนี่ยครับ
ก็ไม่อยากจะทำแล้วครับธีรพงศ์ครับ อยู่วงนอก แต่ถ้าเดินเข้ามาเดี๋ยวก็โดนอีกแล้วครับ
โอ้ฟันยางนี่ แทบจะล้นออกมาจากปากแล้วครับโมฮัมเหม็ด
แต่ละลูกครับสะเทือนซาไปทั้งร่างกาย
ก็อยากจะได้ตรงไหนก็บอกมาครับเดี๋ยวธีรพงษ์จัดให้ครับโมฮัมเหม็ด
ขยับเข้าหาครับธีรพงศ์
ก็เตะจนเหนื่อยครับ โอ้โห
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับลูกนี้
โอ้ย ดูครับ ยกขานี่ไม่เป็นทรงแล้วครับ เป็นปูนาขาเกไปแล้วครับโมฮัมเหม็ดครับ
จ้องหน้าทำตาดูตอนนี้พี่ไม่กลัวเลยครับ
แล้วก็เป็นเก๋าครับธีรพงษ์เวชพินโยมวยไทยครับหนุ่มใหญ่วัย35 ปีครับคว้าชัยไปได้ครับโดยเพลงเตะอันทรงพลังครับ